สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ธรรมศาสตร์จุฬามหิดล แถลงการณ์ไม่ควรมีใครถูกจับเพราะความเห็นต่าง โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสภานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกแถลงการณ์เรื่องการชุมนุมทางการเมือง ในวันที่ 14 ตุลาคม และสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน โดยได้ระบุว่า ตามที่มีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย บริเวณทำเนียบรัฐบาล และบริเวณใกล้เคียง ในวันที่ 13-15 ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง แก้ไขรัฐธรรมนูญและปฏิรูปสถาบัน ซึ่งสถานการณ์ยังคงดำเนินมาอยู่จนถึงปัจจุบัน และยังไม่มีทีท่าว่าจะคลายความตึงเครียดลง พวกเราผู้แทนนิสิตนักศึกษาทั้ง3มหาวิทยาลัย ขอแสดงท่าทีต่อเหตุการณ์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. การจับกุมแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆ แม้ว่าการดำเนินการจับกุมจะเป็นไปตามหมายจับที่ศาลได้อนุมัติไว้ แต่การดำเนินการจับกุม รวมถึงการพิจารณาการประกันตัวผู้ต้องหาจะต้องเป็นไปโดยธรรม เปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาที่ไม่มีพฤติการหลบหนีตามมาตรา 108/1 ได้มีสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อต่อสู้คดี และต้องให้ผู้ต้องหานั้นมีสิทธิในการติดต่อทนายความได้ ขอเรียกร้องไปยังหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องให้ใช้บังคับกฎหมายอย่างเป็นธรรม และไม่ใช่จับกุมเพียงเพราะต้องการให้การชุมนุมยุติลง หรือขัดขวางไม่ให้แกนนำผู้ชุมนุมได้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองต่อไป พวกเราเชื่อว่าไม่มีบุคคลใดต้องถูกจับกุมเพียงเพราะเขามีความเห็นต่าง 2. ขอเรียกร้องไปยังผู้บังคับใช้กฎหมายให้ใช้บังคับกฎหมายอย่างละมุนละม่อม จากเบาไปหาหนัก เพื่อมิให้เกิดความรุนแรง ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้น 3. กรณีขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ผ่านมาบริเวณที่กลุ่มผู้ชุมนุม ผู้แทนทั้ง3มหาวิทยาลัยเห็นว่ามิได้เกิดความรุนแรง หรือการกระทำใดอันอาจถือว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แต่อย่างใด ทางนี้สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สภานักเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสภานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้สันติวิธี และการเจรจาในการแก้ไขปัญหา เคารพสิทธิ เสรีภาพ และความเห็นต่างทางการเมือง เพื่อระบอบประชาธิปไตยที่ยั่งยืนต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จับเด็กทำไม ทำให้คนเกลียดรัฐ เพิ่มอีก ตำรวจจับเด็กที่เขาแสดงออกทางประชาธิปไตยได้ยังไง สิทธิของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย คือการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในสิ่งที่ถูกต้อง ม็อบนกหวีด ชุมนุมทั้งอาวุธ ทั้งทำลายสถานที่ราชการปิดกรุงเทพยึดสนามบิน เหยียบป้ายสตช.หัวตำรวจ ปัจจุบันก็ออกมาชุมนุมอีกแต่ไม่ผิด แถมได้เป็นรัฐมนตรี แต่ประชาชนกับนักศึกษาออกมาชุมนุมมือเปล่า กลัวโดนจับติดคุก นี่เราอยู่ประเทศเดียวกัน ใช้กฎหมายเดียวกันหรือเปล่านะ เป็นห่วงทุกๆคนเลยนะคะ ห่วงใยจากใจจริงค่ะ นักศึกษามือเปล่าชุมนุมโดยสันติ ไม่ใช้ความรุนแรงไม่มีอาวุธ แต่ไอ้ชั่วพวกนี้สั่งประกาศพรกฉุกเฉินได้ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ ขอให้ทำสำเร็จนะครับ ด่วนม็อบคณะราษฎรออกแถลงการณ์ยืนยันเดินหน้าจัดชุมนุมที่ราชประสงค์เวลา 16 นาฬิกา โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 6:45 น.กลุ่มผู้ชุมนุมในนามคณะราษฎรได้ออกแถลงการณ์เรื่องจุดยืนต่อการสลายการชุมนุมวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 ความว่าจากกรณีการสลายการชุมนุมในเช้าวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 โดยเจ้าหน้าที่รัฐพร้อมทั้งมีการจับกลุ่มแกนนำและผู้ปราศัยทั้งหมด 4 คนได้แก่ นายพริช ชิวารักษ์หรือเพนกวิน นายอานนท์นำพา นายประสิทธิ์อุทาโรจน์และนายภานุพงษ์จัดนอก ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่มีความชอบธรรมแต่อย่างใด เพราะการชุมนุมเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดมา ไม่ควรมีใครสมควรถูกจับกุมจากการชุมนุมไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม และการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นการกระทำที่ภาครัฐมีจุดมุ่งหมายบั่นทอนกระบวนการประชาธิปไตย ขัดขวางประชาชน เป็นการกระทำเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง และพวกพ้อง หาใช่เพื่อส่วนรวมไม่ คณะราษฎรขอประณามการกระทำดังกล่าวของภาครัฐ เราขอแสดงจุดยืนโดยการจัดชุมนุมต่อไปในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2563 เวลา 16 นาฬิกา แยกราชประสงค์เราขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่รักในประชาธิปไตยจงออกมาเพื่อร่วมเปลี่ยนแปลงกับเรา โดยนอกจากนี้ทางเพจของไอลอว์ในทวิตเตอร์ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ตามมาตรา 11 ของพรกฉุกเฉินการจะประกาศภาวะฉุกเฉินร้ายแรงได้ ต้องมีเหตุก่อการร้าย การใช้กำลังประทุษร้ายต่อชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สิน หรือมีการกระทำความรุนแรงต่อความมั่นคงของรัฐ หรือบุคคลในรัฐบาล ลองพิจารณากันว่าการชุมนุม #ม็อบ 14 ตุลามีลักษณะเช่นนี้หรือไม่ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สงสารคณะราษฎร เป็นตัวแทนของพวกเราที่ไม่ชอบเผด็จการสู้ๆนะคะ ลาออกหรือยุบสภาก็จบ เลือกตั้งใหม่เอาที่สะอาดและโปร่งใสดิ แน่จริง อยู่มา6 ปีแล้ว อ้อลืมไป น่าจะอยู่ถึงอายุ100 ปีนะ เพราะเขาบอกนี่ว่าไม่ออก งามไส้จริงๆประเทศนี้ การคุกคามกดขี่ข่มเหงจากเผด็จการได้ถูกเผยแพร่ไปสู่สายตาชาวโลกจากภาพข่าวคลิปและสื่อโซเชียลต่างๆที่รัฐบาลทำกับประชาชนส่งผลให้รัฐบาลถูกกดดันจากนานาประเทศชัยชนะของคณะราษฎรไม่จำเป็นต้องใช้คนมากแต่แค่ได้เปิดหน้ากากเผด็จการก็คุ้มแล้วเก่งแล้วครับน้องๆนักศึกษารุ่นใหม่ โชว์ความเป็นเผด็จการให้ทั่วโลกได้เห็นคือความภูมิใจของสลิ่มและรัฐบาลชุดนี้ สู้ๆจ้ะทุกคนไล่กันขนาดนี้ออกเถิดลุงเฮ้ย คุณต้องดูต้นเหตุของการชุมนุมในครั้งนี้ว่าเพราะอะไรตัวคุณเองไม่ใช่หรอที่บริหารประเทศห่วยแตกขนาดนี้ถ้าเขาไม่ออกมาชุมนุมแล้วอนาคตของพวกเขาล่ะจะเป็นยังไงสิ่งที่คนพวกนี้เรียกร้องไม่ได้เกินเลยเลยนะเขาเรียกร้องอนาคตของพวกเขาคุณก็อ้างแต่ว่าเขาจะล้มล้างสถาบันบุคคลที่ล้มล้างสถาบันได้ก็มีแต่ทหารเท่านั้นแหละแต่บุคคลเหล่านี้เขาเรียกร้องอนาคตของเขาฝากน้องๆวางแผนให้ดีๆนะครับ ยังเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอนะคะยังไม่แพ้แน่นอนศึกนี้อีกยาวไกลเกาหลีใต้เขาทำสำเร็จมาแล้วแม้ต้องรอถึงหลายสิบปี ให้สลายชุมนุมตอนตี 5ตอนที่คนน้อยลงมากๆแล้วต่อให้จับแกนนำไปเท่าไหร่ก็จะมีแกนนำเกิดใหม่มาแทนนายกปลุกปั่นใส่ร้ายด้วยการใช้คำว่าพรกฉุกเฉินร้ายแรงซึ่งค้านกับความเป็นจริงว่าผู้ชุมนุมไม่มีความรุนแรงใดๆเลยต่างจากฝ่ายบุคคลที่ใส่เสื้อเหลืองบางคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนดีเพราะจงรักภักดีแต่การกระทำเยี่ยงหมาบ้าย้ำว่าบางคนรุมทำร้ายคนที่ใส่เสื้อต่างสีเท่านี้ก็ชัดเจนแล้วนะ อย่ายอมแพ้พวกเผด็จการสู้ๆต่อไปครับ อย่าไปยอมแพ้มันต้องสู้ให้สุดตอนนี้ผู้คนเริ่มตาสว่างมากขึ้นมากกว่าเดิมอีกพวกเด็กๆต้องชนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ